เถียงนากลางทุ่งมีต้นมะขามยืนเด่นลำต้นและกิ่งก้านสีดำคล้ำจากการถูกแดดเผาในช่วงหน้าแล้ง สีเขียวอ่อนของใบมะขามและใบไม้บนโคกมองดูชุ่มเย็นงามตาตัดกับตอซังข้าวอันแห้งผากเหลืองกรอบเกรียมไปทุกแห่งหนบนท้องนา พยักเมฆฝนแลลิบเหลบแสงฟ้าแลบแป๊บปาบก่อนที่เสียงดังคล้ายเสียงตีกลองเพลดังถี่รัวผิดกับเวลาเย็นย่ำบ่งบอกถึงการใกล้ผลัดเปลี่ยนฤดูกาลมาสู่ต้นฤดูฝน สองคู่หูนั่งชันเข่าบนเงาตะคุ่มบนเถียงนาเพื่อรอเวลาออกไปหากิน บักเมือดนั่งดูดบองทำเอาน้ำในกระบอกดังคลอกคอก พอพันเผาผลาญปอดออกฤทธิ์ถึงสมองทำให้จิตใจล่องลอยหัวเราะดังคิกคิกคักคัก สองเกลอรูปร่างผิดกัน คนหนึ่งร่างจ่อยสมชื่ออีกคนร่างใหญ่แต่มาคบหากันได้เพราะชอบความเมาไม้เหมือนกัน ฝนตกเมื่อตอนบ่ายดับไอร้อนจากแดดแผดเผาทำให้กลิ่นของดินระเหยขึ้นมาภายหลังค่ำยังทำท่าจะตกลงมาอีก อากาศเย็นเยือกชวนให้คนนึกถึงผ้าห่มหนาๆซุกกายแล้วหลับตาไออุ่นนิทราคงโศกจั่วฟ้าสางของวันใหม่ แต่กับคนทำมาหากินแล้วเป็นอันรู้กัน พอพบค่ำบรรดากบเขียดจะพากันออกมาหากินตะเบงเสียงร้องระงมไปทั่วท้องนา สองคนถึงเดินล่วงหน้ามาก่อนจะได้ออกหาจับกบเขียดได้ก่อนใคร เฮ้ยเฮ้ยบักจอยมึงอย่าดูดมากเดี๋ยวเมาเกินจะเดินไม่ทันเขาคืนนี้ต้องออกจับกบเขียดนะโว้ย บักเมือดออกปากเตือนเพื่อนร่างเล็ก กูก็เพิ่งดูดหลุมแรกเองนี่มึงเล่นซะเกือบหมดของ เสียงฝ่ามือบักเมือดลงบนกระบาลบักจอยไล่ให้ไปเอาย่ามกับข้องได้แล้ว พระอาทิตย์ใกล้ตกดินกว่าจะเดินถึงหนองปลาไหลจะไม่ทันคนอื่น บักจอยครางซีดเสดเอามือคำปอย มันเห็นตัวเล็กกว่าแล้วข่มได้ข่มดีไม่ถึงทีบ้างก็ไปแล้ว ม่านสีดำโรยตัวมาครอบคลุมหมู่บ้านหนองผีหลอกบรรดาพวกหากบเขียดฉายไฟกราดไปมาวอมแวมเริ่มทยอยออกมา บักมืดพยักหน้าบอกบักจอยถึงเวลาต้องไปแล้ว สะพายข้องเข้าบ่าได้ก็เดินตามกันไป ทิศทางมุ่งหน้าไปบนโคกอีด่างอันอุดมไปด้วยไม้เบญจพรรณบางช่วงถูกไฟไหม้เป็นด่างดวง ดอกกระเจียวทำท่าแทงดินขึ้นมาพรุ่งนี้เช้าคงเบ่งบานให้แผ่นดินที่เคยแห้งผากงดงามไปด้วยสีของยอดอ่อน ของกินมากมายมีให้เก็บกินตราบเท่าที่คนมีแรงเดินไปเก็บจะไม่มีคำว่าอดอยาก สองหนุ่มวัยรุ่นบ้านหนองผีหลอกเดินผ่านต้นมะกอกป่ากับต้นข่อย จักจั่นสองในส่งเสียงและเบ่งเสียงแซ่อันได้เงียบลงเมื่อมีบางสิ่งมุ่งหน้ามาทางนี้ ได้ยินเสียงดังสวบสาบเหยียบย่ำหญ้าแห้ง สองเกอมองหน้ากันเป็นใครกันเดินสวนทางมา เห็นเป็นเงาตะคุ่มคล้ายคนแก่เดินงุนงานหัวเราะเสียงทุ้มต่ำมาก่อนบักเมื่อจำได้แม้เห็นแค่เงาว่านั่นต้องเป็นเฒ่าอ่ำหมอผีประจำหมู่บ้าน แกสูงวัยมากแล้วปกติไม่ค่อยได้ออกไปไหน เฒ่าอ่ำแกมาเดินทำไมแถวนี้ไฟฉายอะไรไม่เอามาด้วย มาหากบเขียดมั้ง บักจอยแย่งตอบ ฝ่ามือหนักๆของบักเมิดลงกระบาลเพื่อนร่างเล็กอีกที มึงบ่เบิงดู เฒ่าอ่ำเดินย้อนมาทางหมู่บ้านของอีหยังก็บ่ได้เอามา <laughs> พวกสูสิไปหากินบ่อนใด คนแก่ร่างเล็กพอมาถึงเอ่ยปากถามอย่างอารมณ์ดี พวกค่อยจะไปหาจับกบจับเขียดแถวหนองปลาไหลเฒ่าอ่ำ แกส่ายหน้าบอกไม่ดีไม่ดีน้ำเสียงเครียดขรึม อย่าฝ่าไปบ่อนนั้น พวกสูหูบ่คนไปพ้อผีโพงหากินแถวหนองปลาไหล เฒ่าอ่ำบอกว่ามีชาวบ้านไปเจอผีโพงแถวหนองปลาไหลอย่าได้คิดไปหากบเขียดแถวนั้น แล้วแกก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านมาตามให้แกช่วยไปดูทีสงสัยจะมีคนแอบเลี้ยงว่านผีโพงถ้าเจอก็ให้ทำลาย พวกคอยบ่ไปบ้านนั่นแล้วเฒ่าอ่ำ ว่าแต่สงสัยไผมันเป็นคนเลี้ยงว่านโพงพวกคอยจะระวัง ไทบ้านมาบอกให้คอยฟัง สงสัยบักทิดเมฆมันเลี้ยงว่านผีโพง พอเจ้าของมันตายบ่มีคนเลี้ยงว่านมันเลยสอว่าหากิน ถ้าว่านกินกบกินเขียดก็พอไคแน่ ถ้าไปเจอว่านโพงกินคนสิเป็นอันตราย ไทบ้านบ่สบายใจเลยมาขอให้ไปเบิง ขอเว้าบอกพวกสัวฟังบ่ฟังก็สร้าง กล่าวจบเฒ่าหมอผีก็เดินมุ่งหน้าสู่หมู่บ้าน ห้วยเฒ่านี่บ่ย่านตายมาเว้ากับนักเลงใหญ่อย่างกู บักเมิดชูคำปันไล่หลังเฒ่าอ่ำสีเสื้อเฒ่าอ่ำดีบ่บักเมิดทิดเมฆมันพวกเล่นของเห็นว่าหนังเหนียวหลายมาตายก็ย้อนมีดเสียบดากตายแก่แดเบ้ยแค่คิดยังขนคิงลุกกูย่านผีทิดเมฆ เดี๋ยวปัดถีบ ผีเผลอกูบ่ย่านให้มันออกมาเบิงกูสิเตะขาดเคิง พระจันทร์ลอยดวงถูกเมฆฝนเคลื่อนคล้อยเข้ามาบดบัง ใต้ฐานเมฆสั่นสะเทือนส่งเสียงดังคลืนคืนลงมา ลมหนาวพัดวู่หวิวมาราวีผิวกายให้สั่นสะท้าน ไม่ทันไรฝนก็โปรยเม็ดลงมาให้เย็นสะท้านคล้ายถูกมีดกรีดผิวนั่นยิ่งทำให้กบเขียดส่งเสียงเปิดเผยที่อยู่ของมัน ว่าแล้วสองเกลอก็เดินหลีต่อไปผ่านโคกก็เจอผืนนากว้างใหญ่ แสงไฟฉายอยู่ทั่วไปแทบจะนับไม่ถ้วน คืนนี้คนออกมาหากบเขียดกันมากจริง ยิ่งไปเจอเด็กหนุ่มสะพายข้องเดินสวนมาในข้องมีเสียงเขียดร้องระงม บักเมื่อกับบักจ่อยยิ่งใจเสียช่วยกันหาแล้วได้มาคนละไม่กี่ตัว คนเพียบเลยวะขึ้นนี่สิได้ถึงบ่จัก10 ตัว บักเมือดบน พอมีคนมาเหยียบย่ำบนพื้นเยอะๆทำให้กบเขียดตกใจพากันหลบเข้ารูหมด กูละเงือดไหลเพราะมึงบักจอยส่วนดูดยาอยู่โดนเห็นบ่บ่ท่านคนอื่นแล้ว ไอ้จอยต้องหลบรัศมีจากฝ่ามือบักเมิด กูวางสิไปหาแถวหนองปลาไหลคือสิบ่มีไผไป เออความคิดมึงเขาทา ไว้กูเว้าเล่นซื่อๆจะว่าความเมาหรือความคะนองตามวัยบักเมิดก็เลือกจะไปหาหนองปลาไหลบักจอยจำใจต้องติดตาม ไม่นานเสียงกบเขียดทำเอาบักเมิดกับบักจอยเร่งฝีเท้า เฮ้ยเขียดชุ่มหลายไปซอยกันจับดีกว่า หนองปลาไหลไม่ต่างจากแหล่งอื่นคือเป็นผืนนากว้างอยู่ระหว่างโคกเป็นที่นาดอน มีลำห้วยสายใหญ่น้ำท่าไม่เคยขาดให้เจ้าของนาวิทน้ำเข้านาได้ กลางวันชาวบ้านมักมาหาจับปลาไหลได้ตัวเกือบเท่าแขนเด็ก กลางคืนไม่ค่อยมีคนมา ด้วยยามเกรงภูตผีเป็นที่มีอาถรรพ์แรง เขาทาวะได้เกือบเต็มของ บักเมือดอ่อยออกมาอย่างโล่งอก หนองปลาไหลยามนี้มันช่างเปลี่ยวร้างมองไปทางไหนไม่เจอแสงไฟของพวกหากบ เจอแล้วบักเขียดน้อยมาให้จับซะดีๆบักจอยแล่นเข้าไปจับพื้นดินเป็นโคลนทำเอาลมกิ่งทำเอาบักเมือดระเบิดเสียงหัวเราะ หนองปลาไหลมีแต่น้ำไหลซึมตลอดทั้งปีทำให้มีพืชขึ้นงอกงาม เช่นผักขะแยง ผักก้านจองผักกาดนา บักเมือดย่องย่างเข้าไป กบเป็นสัตว์ที่มีประสาทรับรู้ไวฉะนั้นต้องรู้วิธีจับ อันดับแรกถ้าเจอตัวให้ส่องไฟจี้ตามมันไว้กบเวลามันโดนแสงตามันจะพร่ามัว แล้วค่อยๆย่องขยับเข้าข้างหน้าพอได้จังหวะก็เอื้อมมือตะโขบ ที่สำคัญอย่าเอามือของเราบังตากบแค่เหนีย ว้าว ได้แล้วทั้งขาวทั้งอวบเลยน้องกบจ๋า พอดึกๆกบพากันออกมาหากินมากขึ้นทำเอาสองเกอแข่งกันจับกบใส่ข้องเป็นว่าเล่น เกือบเต็มของแล้วแล้วมึงล่ะ สีล้นของอยู่แล้วดีเด้อเอาถุงปุ๋ยมานำเต็มถุงนี่ก็พอละ เฮ้ยบักจอย กูว่าเฮาแยกกันดีกว่าอย่างน้ำก้นกันแล้วมันได้หน่อย ดีไผได้หลายหน่อยค่อยเอามาร่วมกัน ไผได้หลายก็ฟ้าวมาถากันใต้ต้นข่อย โอเคไผกลับก่อนมื้ออื่นถึกตีน โอเค จะฟ้าวไปไกลหลายหลงขึ้นมาข้านน้ำหาวะ ละครวิทยุจากเครื่องธานินใส่ถ่านสามก้อนเคยฟังบ่อยทำให้ติดสำนวนแบบคนกรุงเทพ ทั้งสองก้มๆเงยๆจับกบไปเรื่อยๆจนเริ่มห่างกันออกไปทุกขณะ จนมองเห็นกันเพียงแสงไฟที่อยู่ไกลลิบๆผ่านไปนานเท่าใดไม่มีใครทราบเพราะทั้งสองต่างจับกบกันอย่างเพลิดเพลินจนลืมทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวไปแล้ว มาให้พี่ป๊อบเอ้ย ให้บักจ่อยจับซะดีๆน้องเบลล่าจ๋า <laughs> เฮ้ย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 อย่าดิ้นสิ ดูเหมือนคืนนี้โชคจะเข้าข้างสองเกอ ยิ่งหายิ่งเจอ จับกบได้จนจะเต็มถุงปุ๋ยไม่เคยจับกบได้เยอะขนาดนี้จนลืมเวลาที่นัดหมายกันไว้ที่ใต้ต้นคอย พอเงยหน้าขึ้นมาเห็นเลียวน่องขาวผ่อง ยิ่งมองสูงขึ้นไปปานว่าเจอนางฟ้านางสวรรค์มาปรากฏต่อหน้า หญิงสาวลึกลับยืนนิ่งก่อนจะยื่นมือข้างหนึ่งออกมากวักปลายนิ้วเหมือนว่าจะเรียกหนุ่มร่างเล็กให้เข้าไปหา น้องสาวเจ้าเป็นคนบ้านใดคือเป็นตาหักตาแพง ข่อยมาถาอายโดนแล้วมามา แม้รูปไม่หล่อพ่อไม่รวยบักจ่อยก็ยังมีดีเรื่องคารมคมหอกถ้าเรื่องสาวสู่ตายบ่ยัน ทางด้านบักเมือดเดินมายังจุดนัดหมายก่อน รออยู่นานอีกคนก็ยังไม่มา เฮ้ยเฮ้ย เอาบักจอยมันไปหอดไสวะอยากนอนเหรอเว้ย ทันใดนั้นหางตาเห็นแสงไฟสีแดงๆส้มๆสลับกับเขียว มันใหญ่มากเพราะมันเหมือนอยู่ไกล บักเมือดอ้าปากค้างจ้องมองสิ่งนั้น มันสว่างสักพักก็ดับ ดับไปพักหนึ่งสักพักมันก็สว่างอีกแต่ไปโผล่อีกที รู้ว่าอยู่แถวนี้ไม่ได้แล้ว บักเมือดไม่ถึงกับวิ่งแต่สาวเท้าอย่างไวแสงอันน่าสะพรึงนั้นยังตามมา คราวนี้บักเมือดได้วิ่งจริงๆมีแรงเท่าไหร่ใส่เต็มฝีเท้าจนเจ็บม้ามมุ่งหน้าไปทางเถียงนาของทิดแมก พอหันไปมองอีกทีแสงนั้นได้หายไปพอให้ได้หยุดพักหายใจคิดว่ามันคงไม่ตามมาแล้ว ทันใดนั้นภายใต้แสงจันทร์เห็นเงาคนร่างเล็กเหมือนไอ้จอยเดินผ่านหน้าพอขานเรียกก็ไม่ยอมหยุด รู้สึกผิดปกติจึงต้องตะโกนเรียก เฮ้ยบักจอยเว้ยไปไสวะกลับได้แล้วกูอยากนอนเหรอเว้ยกลับเถอะได้หลายแล้ว ร่างนั้นไปหยุดใต้คันนานั่งก้มๆเงยๆ พอตามไปมองแผ่นหลังให้ดีที่เห็นนั่นเป็นคนแก่เพราะเส้นผมสองสี กำลังนั่งก้มหน้าทำอะไรบางอย่างส่งเสียงดังแจ๊บๆคล้ายคนกินอาหาร เฒ่าอ้ำเฒ่าอ้ำเฮ็ดอีหยังอยู่น้อ นึกว่าแกกลับเข้าหมู่บ้านไปแล้วเสียอีก ข่อยกินเขียดอยู่แซ่บหลายเจ้ามากินบ่ เสียงแหบแห้งฟังดูให้รู้สึกเย็นเยือกจนขนลุกของตาแก่ พอหันหน้ามามีแสงสว่างหรือดวงไฟที่จมูก พระผีหลอก โอ้ยผีหลอก บักมืดหันหลังได้จะวิ่งหนีเสียงเท้าอ่ำยังดังไล่หลังมาอีก จะไปบอนนั่นมันมีผีไรคอยปกป้องเจ้าบ่ได้ อยู่กับผีสิ บักเมื่อใส่เกียร์หมาวิ่งไม่คิดชีวิตพอหันหน้าไปอีกทีเท่าอ่ำเดินไปอีกทางหาจับกบเขียดกินตามภาษาผีโพงไม่ได้ท่าทีจะตามมา ยิ่งนานยิ่งไปไกลจนลับตาทำให้เบาใจได้ถึงตอนนี้ที่อยู่ตรงหน้าคือเถียงนาของทิดแม่ กระท่อมผีกระซังขึ้นนี่ขอนอนพักเอาแห้งก่อนละมื้ออื่นใครว่ากัน ขึ้นไปบนกระท่อมทิดเมฆได้บักมืดก็ล้มตัวลงนอนหลับเป็นตาย มารู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อมีเสียงพูดเอะอะอยู่ข้างล่าง ห้วย บักจันท่าบักจังไรมึงมาขโมยเขียดในของกูเฮ็ดหยัง เอาไอ้ทิดเมฆมึงเว้าจามาหมากูพ่อของนี่พร้อมกับมึง กูสิขอบอกให้เถียงนาของกู ของนี่ก็ต้องเป็นของกู พูดไม่ทันจบมีดในมือบักจันทานฟันเข้ายอดอกเมฆเต็มแรงดังเกือกคมมีดไม่ระคายผิว ปากดีจังสี่ต้องได้เลือด นี่ เฮ้ยบักจันทานนี่มึงเล่นถึงตายเลยบ่ มึงมาสัตว์กับกูตัวต่อตัวเลยดีกว่า เหตุการณ์ลุกลามไปกันใหญ่ บักมืดมองจากเถียงนาทนดูไม่ได้จึงกระโดดเข้าห้ามศึก เฮ้ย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  เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆมีเรื่องอีหยังมาเว้าจากันดีๆก็ได้ ไอ้เล่นไม้เล่นมีดพลาดขึ้นมาตายเลยนะไอ้ใจเย็นๆเสื้อข่อย ถึงข่อยบ่ฮู้ไอ้ทั้งสองเป็นไผไอ้อยู่บ้านใดเฮาก็ลูกอีสานคือกัน ไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากชายทั้งสอง เจ้าคนชื่อจันทันใช้มีดสุยแหลมยาวน่ากลัวปรี่เข้าหาคู่กรณีทันที บักทิดเมฆมึงตาย แม้ทิดเมฆจะหนังเหนียวแต่อีกฝ่ายรู้วิธีเอาชนะ อาศัยตัวใหญ่กว่าเรี่ยวแรงเยอะเข้าล็อกคอจากด้านหลังใช้มีดกระสวกที่ก้น ทวารคือจุดอ่อนของคนเล่นของ ร่างของทิดเมฆร่วงลงมากระแทกที่ผืนชักกระตุกด้วยความเจ็บปวดอยู่ไม่กี่อึดใจก็แน่นิ่งไป บักมืดถึงกับตะลึงความมืดทำให้เห็นหน้าไม่ชัด พอเมฆเคลื่อนขอยจากบทบังดวงจันทร์ทำให้จำได้ว่าเป็นใคร มันเป็นจังหวะเดียวกันกับทิดเมฆตะลึงพรวดลุกขึ้นมาเดือๆทั้งที่มีมีดเสียบขาก้นเลือดยังทะลักออกมาอย่างน่ากลัว ทันใดนั้นก็เอี้ยวตัวจับด้ามมีดกระชากออกมา มึงเข้ามากูไม่กลัวมึง ไม่ทันไรฝ่ายบักจันทานเสียท่าบาง ถูกมีดสวยฟันเข้าก้านคอขาดลงมา แต่แกเป็นหัวกะโหลกอ้าปากพงาพงาบคล้ายจะใช้ฟันไล่งับนิ้วเท้าของบักเมิด ท่ามกลางเสียงหัวเราะดังกังวานเย็นเยือกของผีทิดแม่ ร่างกายบวมอืดเน่าเฟะส่งกลิ่นเหม็นอบอวนในเมื่อร่างจริงถูกฝังไปแล้ว ในช่วงที่หนอนตัวโตๆชอนชัยตามโครง พระ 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 ผีหลอก ผีหลอก บักเมื่อยืนดูถึงกับเขาอ่อนสุดหวบหงายหลังเพิงหมดสติไปในขณะนั้นเองสมกับที่ปากดีร้องท้าผีไปเมื่อตอนหัวค่ำ เช้าวันใหม่ พวกชาวบ้านที่รู้ข่าวพากันมามุงดูบักเมื่อกับบักจอยนอนอยู่คนละที่ห่างกันโดยมีลำห้วยกัน ต่างตัวแข็งทื่อมือเท้าเก่งตาเบิกโพลงเหมือนช็อกกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างจนน้ำลายฟูมปาก ในข้องไม่มีกบเขียดเหลือสักตัวถูกกินจนหมดเหลือแต่ส่วนหัวทิ้งไว้ให้ดูเป็นหลักฐาน ชาวบ้านต่างเสียงแตกให้ความเห็นต่างออกไป บ้างก็ว่าเป็นการกระทำของผี บ้างก็ว่าบักเมือดหลอนกัญชา ส่วนสภาพของบักจอยยิ่งอนาถกว่าเพราะท่อนล่างเปลือยเปล่าพื้นดินตรงนั้นเป็นโคลนนิ่มมีรอยบุ๋มลงไปคล้ายเกิดจากการกระแทกกระทัน กับมีรูขนาด3 นิ้วทิ่มลงไปถึง พอมองสลับกับของลับของบักจอยทำเอาคนมองต้องส่ายหน้าไม่รู้มันมาเล่นวิตฐานอะไรตรงนี้ ข่อยว่ามันโดนผีสาวแก้ผ้ามาหลอกให้เฮ็ดยังวะเฮ็ดมากไปก็เลยซอก ทิดอ่วมกล่าว มันหลอนกันซ่ามากกว่านะ เฒ่าจานกล่าวแย้งเพราะบักจอยกับบักเมิดมันหลอนอย่าให้เห็นบ่อย ข่อยว่ามันถืออิทธิฤทธิ์ผีโพงมาหลอกเอาเขียดไปกิน เฒ่าจันไม่เชื่อลมปากคนรุ่นหลังอย่างทิดอ่วม ผีโพงเป็นผีที่เกิดจากเล่นไสยศาสตร์แล้วควบคุมวิชาในตัวเองไม่ได้ หรือปลูกว่านชนิดหนึ่งเรียกว่าว่านผีโพงซึ่งมีสีขาวรสฉุนร้อน เมื่อแก่จะมีธาตุประหลอดลงกินทำให้เกิดแสงสว่าง ผู้ที่เป็นผีโพงในเวลากลางวันจะเป็นเหมือนผู้คนธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่ตกกลางคืนจะกลายเป็นร่างผีโพง มีจุดเด่นคือ มีแสงสว่างหรือดวงไฟที่จมูก ออกหาของกินได้แก่ ของสกปรกคาวเช่นกบเขียด ศพหรือรกเด็กเกิดใหม่ เช่นเดียวกับผีกระสือ ผีกระหังหรือผีปอบ โดยปกติผีโพงจะไม่ทำร้ายใครเว้นเสียแต่จะถูกทำร้ายก่อน บ้านหนองผีหลอกสภาพส่วนใหญ่เป็นไร่มันสำปะหลังและนาข้าว เหตุที่ได้ชื่อนี้เนื่องจากคำล่ำลือที่มีมาแต่อดีตนับร้อยปี ว่าที่แห่งนี้ในอดีตมีสภาพเป็นหนองน้ำพื้นที่ประมาณ100 ไร่ ติดกับทางเกวียนในเวลาค่ำคืนมีผีโพงและผีโป่งออกมาจับกบเขียดกินเป็นอาหารบ่อยๆจนไม่มีผู้ใดกล้าผ่านไปในเวลากลางคืน เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ผีเฝ้านา ขอบพระคุณครับ